มันยังมีอย่างเก่าอยู่
เออ
อ้อมตี้จะลูก
อ้อมอยู่เนาะ
โอ้ แน่นอนครับ
กินงัว
แจ่เกียร์
แก
วาดเวทฟอดอลลาร์
อันนี้
วาดเวทฟอดอลลาร์
ใส่เพ่
นี่ครับ
สวัสดีครับ
ควายน้อยต๋ายเฒ่า <laughs> ควายน้อยย่างนะครับเนอะ สวัสดีครับ สวัสดียามแลงนะครับ วันนี้มาเจอเซียนชัยนะครับ นี่ เซียนพระ เซียนพระ หนุ่มวงใต้ ไอ้เบียร์ก็มาแล้วนะครับ
เซียนฆ่าป๋าคำบาป
เซียนเบียร์ อันนี้ผมมีเมนูสักอย่างหนึ่งเขา
ใจเย็น
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
เดี๋ยวจะมีอยู่
ครับ เดี๋ยวปาไปผ่อ
เดี๋ยวกำลัง
เมนูเด็ด วันนี้วันศุกร์นะครับ แลงวันศุกร์ เลยมีเมนูเด็ดแน่นอน
เด็ดร้อน นึ่งข้าว
<laughs> นี่ครับ ควายน้อยต๋ายเฒ่า <laughs> ควายน้อยย่างนะครับ เนอะ กำลังหอมๆ เลยนะครับ กับน้ำพริกข่า โอ้ สูตรนี้เขาจะบ่นึ่งนะครับ กำลังย่างมกๆ เออ นี่ครับ ควายนี่เป๋นควายเกิดนะครับ บ่ใจ้ควายในต๊อง ควายในต๊องมันจะแมะหน่อย อันนี้มันบ่แมะนะครับเด้อ นี่ โอ้ย พริกข่านะครับ คือ นะครับ กุ๊กเบียร์มันหนาไปหน่อยกะ
ตาสีดู เอาละ ยังพอเปิ้นย่าง
ย่างก็กิ๋นมันผูกยาก
ปุ้นน่ะ ตัวงัวหัน งัวหันสันก๋ำแพงมันน่ะ
บรรยากาศตี้นั่น
อันนี้มันจะงัวน้อยละ งัวใหญ่นึ่ง
ควายเกิดแหละ
เออ ควายเกิดอะ
เป๋นควายน่ะนี่นะ
อันนี้แม่มันเกิดนะก้า <laughs> จะอยู่วันไหน
โอ้ มาแล้วเว้ย ทีมงาน <laughs> ทีมงานสูตรอาหารสูตรเหงาสองครับ มาละ <laughs> ใส่ทอมเบ็ด ดักปิ้ง
มันผูกอีเน็ตแน่ มันผูก
เออ ตื่นเจ๊ามาเฮาจะไปลุยสวนเสี่ยเดี่ยวนะครับ เล่าขวัญเดียวแน่ว่าอาหารไปวันนั้นสูตรเหงาสองเลย <laughs> ปิ๊ดักปิ้ง
ยันว่าผัดตีบลัง
มาละ เสี่ยเดี่ยว
ยันว่า
ไอ้แดน
หลง
ครับ ครับผม
แดงแล้วไอ้นี่
สวัสดีเจ้า สาวี ไอ้หนูไปซื้อหนองบัวแดงนี่ โทรหาเจ้า
เออ หนองบัวแดงแตกอะ
กะ
ไปหนองแดงหน่อย
เฮ้ย มันเตรียมเขียงข้าแล้วอีก
ต้องแน่นอนอะ
มา
ห้ามได้กินแล้วไงได้อะ
โอ้ หยอกแมวแม่อะ
ว่ามันจะเอาดีมา
หยอก หยอกแมวแม่ป้อยนะ
ดี อันนั้นล้ำนะ
<laughs>
มันใช่ดีนะเราเรียน
เด็ก
ยังเนี่ย
เด็กไหนเว้ยไหนไปไหนเว้ย
เดี๋ยวมันนั่งลายพุ่น
ตัวจะลาบว่าจะได้
ไปซอยลายพุ่น
มา
จะใส่
โอ้ยได้นั่งกลางนี้เข้ากันทุกคน
มองยันเหมือนกันนี่
รู้จักกอ ได้
ดอก
ออกทีวี
ว่าลุกลุกรับรับ
ผมก่อนนี่
บัดต่อ แปดเลยนะเมย
เจ้าน้อยมีกันเลย
วันหลังพักทำไมจิม
ตอนเขาเย็นเนาะ
มีนะโอเคเดี๋ยวนี้
แตงตำก็
น้ำเตอตามแก
โอเค
ตำแตงไป
น้ำแตงเห็นหน่อย
เนี่ยบอกคือน่ะ
เดี๋ยวแค่อยากตำแตงมันไม่ได้กินเมินแล้วอ่ะ
ไป
แม่น
โอ้ ไป ขี่รถปิ๊กไปสวนกันมั้งไปเอาหยอดมาห้อยมากับป่า
เอาจีนมาไว้ก่อนบอกแล้วไม่เอายอดมวย
เฮ้ย
อันนี้เตรียมตัวแล้วชุดใหญ่บุกลุย
จีนไม่ไหวเลย ไปเอามวยบอก
ต้องวางแผน
มันยังมีอยู่ยังเก่าอยู่เลย
เออเนี่ย
มอไว้มอไว้
อ้อมที่ จะลู่
โอ
งออยู่เนาะ
ยังใส่นั่น
้แน่นอนกัน
กินง่วงตอนไหนนะ
ดอกแจกเกียร์ต้องเดียว
แกควาย ใจดูมาพิษนี่อันเขาไว้
นะ ซอย
ได้มาละ
กระดูกไม่ให้เบี้ยปีด มักเขากระดูก
ผมตึงถึงเขาแล้ว
เสียวผูกวัดกันเลยใครยังเน็ตเลยไห <laughs> จอมเบ็ด
เปิ่นนอนมักอาหารกลางคืนอยู่
ทิ้ง ทิ้งอาชีพนี้มาเมินแล้วจอมเบ็ดนี่
ใครมักแล้วครับเดี๋ยวนี้
นี่น้ำพี่คาอยู่นี่
ฮะเดี๋ยว มักแล้วก็อาหาร
นี่
เรียบร้อย
แต่ไข่
เม็ด ลูกตะขบนี่
หน่อย
โด
ลูกตะโขบ
เปิดว่ามาคิดนี่ลูกตะโขบ
อันนี้ลูก ยอกเลย
อ่ะไงจิ้มปะ
จิ้มก่อนกะ
นี่
เอาครับพี่เอา
โอ้ยเอาก่อนพระต้องกินก่อน
เออเอาไว้เอาไว้
พระต้องกินก่อนขยมกะโอ
เออ ค่อยน้อยค่อยน้อ้ย
มาแพ้กินก้อนตุ๊ก
ควายน้อยหนึ่ง
พระกินกองตุ๊ก
เอาเบียนใส่อย่าง
นี่เติมเจีย
ต้มมาม่า
ยอกอ่ะ
เออ
ไม่ยอกเลย
ผ้ากิน คอนหันโยมนี่เติมเจีย
ไข่น่ะเบียต้องกินดิบๆเพก่อนนะ
เออ เออเนี่ยพี่คาครับ
นี่ไง
ขนาดโย่รถเข็นไปก้นตู้หันขโยมยังหยอกไปกลางแล้ว
ละลายในปากเนาะ เนี่ย
เนื้อมันนุ่ม
ลืมหมดได้ซื้อจิ้มส้มมานี่หมดได้จิ้มไก่เด้อ
โอ้อันนี้จีส้มหมูปลา น้ำพอไว้ตองนี่กับตองอีดีถ้าตองเหลียงนี่เนยเหมือน ต้องแกงใช้ผักปังอย่างเดียวอะ
เข้า ต้มน้ำห่อนลวกห่างแล้วก็ปัง
เบียร์เจ้าวะ เกี่ยวตัวเกี่ยวได้หมดอะ
เบียร์มันหยอกมันหลายตินแล้ว
กะซอยก็หมดเกิงเขียงละ
เอามะนาวก็เหมาอะ
เหมา จับคนเดียว ฮะ
บ่ใจ้ บ่ตำมะแตง
อ๋อ คนละอย่างเนี่ย
ฟังบอกเปิ้น
เร็วเห็นนะ
ตำมะแตง
จะตำมะแตงคน
มันจะกล้า
ใจ้ คนละอัน
ตึงหันนำไปจ้อยเจ้าหมอนเอาไว้ปีบนี่ก็
มีดคุ้มลำไปตับแตกแล้วน่ะ ในเนี่ยเมียเนาะ
ครับผม
มันต้องเหมือนไปซื้อกาดหนองบัวแดงเนาะ
ตึงตั๋วมีอี้เนาะ ใครก็เอา
ฮะ พริกแห้ง อันนี้แห้งพอไหม
เมื่อยแล้วก็ขำนะ
ผมเนี่ยใจ้แม่มันตำ
โอ้ เอกกับมันหมานดีหรอ บึดได้หนูสักเจ็ดตั๋วเต๊อะ
เลยก็ฟังครับ
เออ เอาตักเอาก่อนนะ
ใส่เกียร์เนาะ
ฮะ ใส่ห้า
ใส่ห้า เอาเจ็ด
อี้กันแน่นอน
เออ
เปิ้นต้องคนแต๊ครับ
การแรงมันเหมือนจะได้มาบ้านนี่เตื้อ
แรงลาบตุนเนี่ย มันได้ลาบแต๊ เอาประมาทกั๋นง่าว
ใครอยากอะ เอ้ย มันกิ๋นด้วยกั๋น
เปิ้นว่าลาบตุน ลาบตุนมันแรง
เนี่ย แม่มันสั่งว่าจะได้เอามา อยากกิ๋นครับว่ะ ผักไผ่หรือผักแพว ต้นหอมผักชี
เปิ้นใส่ เอาแกว่าใส่หอมด้วน ตุนนะ นี่แดกอะ
ต้นหอมแล้วก็คู่มัน
ใช่ เปิ้นได้ลาบอยู่
ว่านะ
เบี้ยอย่างนะ
ได้กิ๋นย้อนสักเตี้ย
จะกิ๋นกะเลียนคุกหิมะ
กะเลียนคุกหิมะ
ไปได้อย่างมะขามหวานก้อย
กะเลียน
เรียบร้อย
เนี่ย ไข่จี้เกียร์หมดต้องป่องไว้อะ
เดี๋ยวไปด้วยกั๋นนี่ ไอ้หัวมันขำมันอยู่กับไอ้เบี้ยน่ะ
จี้เกียร์หมดต้องป่องเนี่ย เต็มความหวานเนี่ย
เดี๋ยวผมเอาหูดังไปดมแมงมันด้วยเด้อ
เตรียมผมบอกด้วยเด้อ
ขี้เบาอะ ขี้เบาคุดมา
โอ้ บ่มีแต่ก้าขี้เบา
ออกแต่บ่
มีนา มีนา
คุดมาเลี้ยงกะ
ก๋างเดือนมีนา
เอามาเลี้ยงได้อยู่
ขี้เบา
เออ
เฮ้ย เปียงนม
โอ้ ดิมดีต๋ายอย่างปี๋นั่นนะ
เสียง แป๋งเสียงจี้เจียงเดียว
ดิมดีต๋ายอย่างปี๋นั่นนะ มันแล้งอย่า
เอามา
ไปขุดอีหมีนั่น แห้งต๋ายหมดนั่น บนดอยนะ
เอามากิ้ง
มา
ไปปุ้นกะ ขอยอะ
นึกว่าจะหื้อถอยไปลำปางนู่นวะ นะ ตำแตง
เอ๊ะ แม่เดี๋ยวนี้เปิ้นหลวงลาดเปิ้นอยู่วังเขียวอยู่ก็ฮะ
ป้า ลืมไปแล้วเนี่ย
หายเข้ากิมอีกเนาะ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวจอดเอาอย่างแล้วก่อน
เป๋นตอน เป๋นตอนเนี่ย
มีห้าเป๋นตอนก็ห้าขวด
เนาะ เดี๋ยวมันมีห่อ เอ้ย คนเฮาไทยจะลืมกั๋นไปหมดละ
มันมีห้าไปเยี่ยนในหม้อนะ
อันนั้นน่ะ ก่ำลังหมักไว้หั้น ห้าไปเยี่ยนก็ห้าอึ่งนั่นน่ะ
บ่ห้าอึ่งนี่นั่นนะ แก๋งใส่หม้อนะ ตาก็ นี่อยู่ก็รัตาส่งมาแบบกระสอบซอง
ไร
ผู้โดยสารออกไปได้หรอ
สารเขาทำอยู่นะ
ห้าอึ้งเนี่ยครับทำอ่ะ มาแกงใส่นอนหม้อขนาดนะ
ต้องได้เติมอย่างไรอันนี้นะ
ขาดอย่างเดียวต้องอร่อย
ขาดกับข้าวเหนียว
ใส่จิ้มวะน้ำแตง
เลยพี่
เออ
ไอ้
จิ้มด้วยกัน
จิ้มโอ้ย
entertain ไม่เก่ง
โอ้มาไปเลยเป็นยังโอ้ยสาวมีกินพัดมมี
เมนูรักต่ำมาแตงนะก๋วยเตี๋ยวนะ
แม่น
เมนูประจำ
น้ำแตงต้องมีนะ นี่ใส่ยาฆ่าเชื้อให้ก่อน
เป็นแนวยัง
อันก้าแต่ก่อนไทยนะเป็นคนไทยจะได้ออกสักเตี่ย
หัวทอกเล่ามันหัวเขาเน้นยกเน้นโยนก้นขวดนี่นะมันนะ
ลงน้ำที่
แซ่บแซ่บแซ่บ อ่ะไหนยอก
ไอ้ไปใส่นั่นเนาะ ที่ว่าเกาหลีเนี่ยหนูน้ำนั่นเนาะอย่างนี้ด้วยเนาะ
ป่าไปหอนึงไง
แล้วนมมันยังมามีอยู่กลางหลังมัน
กรอบฮะ
เดี๋ยวพอเขา
หนูน้ำเนี่ยนะที่เกาหลีเนี่ยนม
สมัยก่อนได้ยินข่าวอ่ะปุ่นเอามาปล่อยบ้านเฮาอยาก
แล้วท่านนมอยู่กลางหลังแม่มันจะต้องเหรอ
อ่าเออมันหนูน้ำเนี่ยมันกินตั้งม้วนกะกินน้ำอีก
มันกรอบหลังกินนมเนาะ
ลูกมันจะดิกน้ำตายกัน
มันกรอบหลังกินนมเนาะ
มึงก็ไม่รู้เรื่องเลย
อย่าเข้าเขาหรอ
เอาลูกมึงไปปืนอีไปซ่อหากินกระดิกน้ำตาย
มันขึ้นบกเลยพี่
นมอยู่
มาเอา
หลัง
ปาดไว้ยังก่อนเอียบบับอีกอ่ะอ้าวลูกเนี่ย
ขึ้นสภาพขึ้นถึงภาพเลยอ่ะ
ไหวหลังอะ
ว่ายหลังไปเลยลูกเนี่ย ปาดบา
ใช้ยานสักหน่อยแหละ
หนูน้ำเกาหลี
มัดลูกอยู่ตั้งหลัง
หยอก
ว่าหาไปเลย
ภาษาเกาหลีมึงเหรอ
แต่ก่อน
เห็นต้นนี่พระเอก
อันนี้มาอย่างนี้ ใส่นี่เลย
กล้องก็ได้ก็พี่กล้องอยู่นะ
อันนี้จะได้รับเกียรติจากแม่ม่านห้อมแล้วนะครับคนหลับ คนซา
เพราะว่ามันจะได้มีโจกไม่ลาบ ต้องแลก
นี่
ต้องแลกแหกมา
เดี๋ยวใส่ละ
อันนี้ไปกองนี่
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
ถูก
ไอ้ทองเลยทีนี้
มันมีเศษน้อยๆมันอยู่หรอก
มันบาได้ลาบ
ฮะ ต้องซับกะ
อย่างน่ะ
เฮ้ยเขียงกี้ไปไหน เนี่ยขันบอทอกเลย
เอาจอนซับเลยจอนซับเลย
เตี้ยวได้อยู่
มาแต่ไอ้สอบเรียบก้อนใหญ่ๆนะ
ว่าแต่พริก
นี่เบี้ยแบบนึง
ขนาดนั้นสองเลยนะ
อันนี้พริก
ไปพังใส่นัก
พริกกินดาก็ว่าพริกหยัง
นักนะ
ไข่มะเพ็ดก็กลับเอา
ก็
เพ่
ถ้าบอกเพ่อีได้ก็
ผ้าเดียวจะรถอ่ะ
เกีย
ใส่
มันมืด
กา
ไอ้ยันมันมืดบาน
ของแท้
ธรรมดาอันญี่ปุ่นไปรวยอย่าง
หันบาฝรั่งนะ ทำเต็ด
คล่องขนาดไหลไหลลื่นขนาดครับพูดกัน
นี่เกียร์
เกียร์แต่เกียร์เล่น
แต่เหรอ
โอ้ใส่หมดเลยไอ้มักเก็ม
ออกได้นะพ่อเก็มนะ
เข้าใจใส่เลย
ควายเดียว
เนี่ย
น้ำเหลืองหลัง
อันนั้นมาให้กล้องมากัน
บีบสดรถหน้าเลย
ยัง
ไปกองมันไปกองมัน
ใส่เลย
กล้องใส่ไปใส่ไป
พอละ
มาสู้ใส่แข่งนี่
หูมันจะน้อยเหลือกันก้านี่
ใบเบียร์
อันนั้นครบก้นนะเอาเคี้ยวหน้าครบนะ
พอแล้วพอแล้วอีน่ะมัน
ของมีดีคนน้อยเหรอในถุงเนี่ย
ปุ่นอยู่ในถุงปุ่นตัว
นี่
เดี๋ยวชิมเหรอแต่มันได้ใส่นี่จัง
มันเป็นยังดีอ่ะไอ้มันกินมักขม
มาขมไปส่วนไปเอากับหางหวาย
เอาพริกก่อนจานพริกไหมเนาะ
แน่นอน
ลาบปฏิเอาขวาง
จะใส่ซองกับ
รถสวน
โอ้ขาวขนาดนั้น
ใจกูเดียวถึงใส่สองนะเดี๋ยวมันบางเดี๋ยวมัน
ขาวตา
พี่คนละอย่างมันจะเพชรเหมือนกัน
เอา
ขาวตานี่
อันนี้ไอ้แก้ข้าว
ต้องดับขาว
แต่มันคาวอันนี้ก้า
ข้าว
เพียวละ
อ่ะจิ้มของเราเนาะจานเกียร์นี่เป็นว่านะ
ใส่เกียร์จน
แต่ว่าใส่ด้วยเดียว
ตาผงชูรสบังนั่นแน่
เคี่ยวบดีจิ้มมันหัวรสชาติว่ะ
ตกมันจะได้
ไปผังแจ๊ะปากกับย่ำดันเข้าปาก
จับล่ะ
ได้
จานเกียร์มันก็ขมได้ล่ะ
ได้แล้วขมมา
โอ้ถามไอเบียร์มา
มันจะได้
นั่นแหละออกเดียวนะแถวนั้น
ไม่มาเนี่ยละ
อันมือหาเนี่ยแม่นเอารับ
ตับตัวนี้เก่า
เล้งตั้งแต่เช่าแล้วอ่ะ
ติดแต่กล
โกนปีนมาปีนมาอ่ะ
ได้เป็นตับเนาะได้เป็นตับ
ระวังนะเกียร์ระวังมันในไม่รู้นะ
นะ
เกียร์ปน
เกียร์ปนในมันลุ้นนะ
ไม่รู้นะเกียร์ปนนะ
สักหน่อยมันจางอยู่อ่ะ
แล้วเกียร์เม็ดเหรอ
เกียร์เม็ดกันหนึ่งกินกันหนึ่งเข็มนะกะเดียวครบยังอันฮัดเนี่ยล้อเลย
อันกับน้ำปลา
น้ำปลานี่ใส่ได้อยู่ใช่หัวได้อย่างนี้
ไอเล้งก่อน
นี่
หมูเป็นยังขาว
เหนียวนะ
มาจิ้มมัน
นะ
มันกันล็อกฮะ
อันว่าย่าง
มีไหนล่ะ
ห้ามขายนะ
อันว่าใกล้ด้วยซ่าจิ้มมันเนี่ย
ใส่เลยใส่ดีอ่ะจับแล้ว
คุยมาแบ่งเลยเหรอ
ได้
ได้ก็ได้เนาะ
โอเคเนาะ
ถ้าไข่มะขมก็เอาดีเขาเพิ่มแยกถ้วย
โอเค
ใส่ถ้วยหน่อยเดี๋ยวยืมเติมกัน
ตอนนี้ส้าจิ้นขึ้นโต๊ะแล้วก็ตำแตงครับ <laughs> ว่าควายน้อยก็เริ่มจางแล้วครับ
ตายละ ควายน้อยนิ่งเลย
นิ่ง
ที่แล้วก็ โอ้ย ผัดกะเพราผูกเถอะ
ผักยังหลุนหน่อย
บีมผูกไปก่อ
ไปอยู่แล้ว
เตรียมเครื่องต้มส้มไก่ไปเถอะเด้อ
คือไอ้เบียร์จัดการเลย
ปัดโธ่
เครื่องต้มหยังอะ
ต้มส้มไก่อะ
ต้มส้มกะ
ข่า ตะไคร้
ข่า ตะไคร้ ใบยอ น้ำพริกมังกร
เอาไอ้หยังก็
ต้มส้มไก่
มะขาม เอา
เอามะขามไปกิโล
เออ แบบส้ม
เออ ไอ้เบียร์ไปซอสตะไคร้กับอันนี้
พริกหนุ่ม พริกหนุ่มเนอะ
เจ้า
เอามะขามไป
มีพริกหนุ่มใส่ พริกแดงมี
ต้องมีจะขมหน่อยเว้ย ต้องเห็นหมดเลย
ตะไคร้กับหยังก็
ชอบผมเหมือนกัน
ตะไคร้ข่ามันนั่นกะ
นั่น ข่า ข่าอ่อนอะ
เอาตะไคร้นะ ตะไคร้
ไม่ใช่ข่าแข็งนะ
จะเอาอ่อนหมกได้ 7 เดือนกะ 5 เดือนกะ ก็มี เอาอ่อน
โอ้โห จะประชันกันเพราะว่า เซียนเบ็ดครับ <coughs> คนทดลองมันจะล่างไปเมินแล้ว
ผักเยอะนะ
ครับ เจ้า เมนูนะครับ เด้อครับ แลงนี่
บอกเอา
มันได้นะ ต้องย่างอย่างให้มันดีๆ
ไปแจ้งเลย เดี๋ยวกินซ่าก่อนครับ
เหมือนอยู่ไทยๆ อะ
ใส่อัน เดี๋ยวคัดเจื้อแหมสักโบกก่อน <laughs> ใช่ เอ้ย เมื่อกี้ผมว่า
ได้เอาทีวีก็เปิ้น
ผมบ่เอ็นเทนจ้างว่ะ ตอนนี้เข้าปากไปหลายแก้วแล้ว เริ่มละ มือของแล้ว
โอ้ เปิ้นเอ็นเตอร์เทนพระเครื่องเปิ้นตลอด
เออ
มันต้องมีคนรับคนส่งเนี่ย
โอ้ เออ ตัวไอ้นั่นตีจะไปมันแรง ขนาดใส่ไปเยี่ยมได้ เออ ตุ้ม
ไอ้บอกเอาเครื่องตัดหญ้าไปตัดทันกำ
เอา มันจะได้อันนี้กะ มันจะได้หล่นเม็ดกันกะ เป่งลำ
เป่งลำ มันไปได้ฟิว
วันนั้นไอ้แดงเขาได้ปลาในตรงไข่ไงเลยตัวก้อนกันอะ ไข่เต็มท้อง
เลยนะ
มาหันกับตา
2 กิโลกัน
ปลาทอด
เนี่ย
ไข่มัน
เอาไป
แต่กะไข่มันแน่
ก็ไข่ 2 โลปลายวะ
ดู
อยู่ในตู้เย็นหั่น ถ้วยเนาะ เดี๋ยวเนี่ยได้คำเนี่ย ถ้วยเต็ม
เนี่ยมันเนี่ยส้มน่ะ
เอากว้างมาเพ่
กินหัวป้อจะ 2 วันแหละหมดอะ
ดู
เอากว้างมาทางเพ่
ก็อยู่ในตู้เนี่ย ไข่มันเนี่ย
โอ้ หลายๆ เอานึ่ง
เฮ้ย แอบ
ไข่มันนึ่งมันแข็งครับ
มันจะ ขอบคุณที่ใช้นะครับ วันนี้มาทำกอผ้าเฮ้อ
นี่ ดู ชัยเซียนพระ ใครสนใจรุ่นไหน ติดต่อได้
เพลงเบิร์ดกับพ่อ อย่างเหรอ เปิดห้องเหรอ
เรียกพี่เบิร์ด
เออ
แต่ฮ้องลุงเบียร์บ่ล่ะ พอว่าพี่เบิร์ด 70 ปลายละ ลุงเบียร์ยัง 40 อยู่
เอาแล้ว
เนย
ของลุงเบียร์เอง
ฮ้องลุงว่ะ
พี่เบิร์ดอะ
กินมันหมอ
70 ปลายฮ้องพี่เบิร์ด
<laughs> ที่มึงแล้วใจนะเบียร์เนาะ อ่ะ อดเอา ย้อนเคี้ยวถั่วเน่ากะ เคี้ยวเว้ากับพี่เบียร์อีกอะ
ใหม่ๆ หล่อนซี่เดียวก็ล็อกหัวนม เอี้ย เป็นเดียวไปก็ล็อกได้
อย่าเว้าหลายเรื่องว่าเนาะ
จะล็อกถึงเต้าเลย
หัวนม
สามซี่บ่
ล็อกได้แล้ว
เออ ตายแต๊ อ่ะ
อันนี้ก็ดีกับ
เมนูลำๆ นั่นน่ะ
นี่ลำ นี่ลำ เผ็ดหวานเนี่ย ไอ้เน็ตชอบ
กินเผ็ดกินหวานเนาะ เนี่ย กินเผ็ดกินหวานเนาะ เนี่ย เดี๋ยวได้บัตรประจำตัวเนี่ย
เออ ความดันนะฮะ อุ้ย วัดทุกวัน เขาบอกว่า คนปิ๊กก่อนต้องล้างถ้วย
ธรรมดา กินแล้วล้าง ถ้าบ่ล้างเดี๋ยวอุ้ยนวลจะด่า
อย่างกระตุก
ไม่ใช่ อุ้ย จริง อุ้ย อย่างเงี้ย
วางนี่แค่น้อย อุ้ยนวลปัจจุบัน
บรรยากาศยามค่ำคืน เพราะว่าพูกนะครับ เขาจะมีภารกิจไปแข่งขันตกปลากันอยู่นะครับ
ฟิชชิ่ง ฟิชชิ่ง
ฟิชชิ่ง
ต่อภารกิจ
มี
เอาละ เอาไปจ่อมเบ็ดกั๋นก็ปอ บ่ต้องไปใส่กระต่ายกระเตยอย่างนั้น
เอ๊ะ ใส่กะ
โอ้
นึกว่าใส่ละไปแจงบุญกันดีนะ สัก 10 หลังเนาะ
เออ เพราะเขาจะมีใส่ไอ้จ่อมเบ็ดหน้าดินตอนกลางคืนด้วยเหรอ
อ๋อ
เออ ฆ่าเวลา
ไล่เลี่ยเลย
เอาก็ได้อยู่ ใส่หมอก
ใส่ละไว้สักหน่อยเนาะ คอยติดตามนะครับ คลิป
สักสาว
ม่วนๆ มันๆ กั๋นนะครับ ตกปลากั๋นนะครับ มันเมินเฮาจะ <coughs> ได้ถ่ายคลิปหื้อเตื้อ โอ้ เดี๋ยวปิ๊กอะ
ไปละ เดี๋ยวมีภารกิจอยู่ ไปเอาป๋าลูกเหยื่อ
เอ๊ะ เล่น
จะไหวหรือเปล่า
พอกันต๋าละ อะไร
โอ้ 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 เข้าแล้วเนาะ โอ้
ตึงห่อตึงอิ่มเดี๋ยวนี้ เต้า
อากาศ
ขนาดนั้น
ธรรมดากะ วันนี้ก็เอา ค่ำคืนนี้ก็เอาบรรยากาศตี้หลังบ้านมาฝากนะครับ เด้อ วันนี้ไอ้เดียวครับ สาวบีเนาะ ไอ้แดนนะครับ
ครับผม
เออ เอาจิ๊นมาซ่า ไอ้เบียร์กับมือย่าง มือสังหาร
อะไรอยู่
ให้อ้ายเป็นมือสังหาร
โอเคนะครับ เดี๋ยวคอยติดตามคลิป เดี๋ยวเราจะไปตกปลากันนะครับ ตี้สวนไอ้เดียวนะครับเด้อ ใคร
วันพุธ
เออ วันเสาร์นะครับ ใครชอบบรรยากาศแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ กดซับสไครบ์ กดติดตามนะครับ ทางช่องชีวิตคนบ้านนอกด้วยนะครับ เออ ช่องชีวิตคนบ้านนอก FC เนี่ยถ้าจะบ่มีละเนาะ คลิปเฮานะ มันเหมือนจะลงเตื้อ โอเคนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเราไปกันนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ครับ